โอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเพจพี่เอ็มนะครับผมวันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเว็บ Grand-Zone นะครับผมพี่เคยทำคลิปไปแล้วหรือยังวะพี่จำไม่ได้นะเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูว่าเว็บ Grand-Zone โกงหรือเปล่านะครับผมเห็นน้องๆบอกว่าพี่ผมไปสุ่มเว็บ Grand-Zone มาผมสุ่มไม่ได้รหัสแต่มันไม่คืนเครดิตผมอ้าวยังไงครับเนี่ยไปดูกันโอเคครับเราก็อยู่กับหน้าเว็บ Grand-Zone แล้วนะครับผมเป็นเว็บที่พี่เอ็มสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วเว็บสุ่มเพชรหน้าเว็บก็โคตรดีเลยนะครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเพจกันดีกว่าโอเคนะครับนี่เป็นหน้าเพจของเว็บ Grand-Zone นะครับผมไม่มีรูปหน้าปกด้วยผู้ติดตาม เก้าพัน กว่าเลยกดไลค์ ห้าพัน นะครับนี่นะครับผมก็เป็นโพสต์ที่ปักหมุดไว้นะครับลูกค้าตอนสมัครและล็อกอินพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเหมือนกันนะคะนี่นะครับผมเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์ดีกว่านะครับตอบแชทหน่อยครับสามชั่วโมงที่แล้วอู้สามวันที่แล้วตอบแชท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 สุ่มไปห้ารอบลงของรางวัลหมดทุกรอบพอรอบที่ห้าเงินหนึ่งร้อยหายโดยไม่ได้อะไรเลยแต่ยังบอกจะได้รับเครดิตคืนแต่ก็ไม่ได้คืนไม่มีอะไรมาได้มาง่ายๆทุกคน <laughs> ยี่สิบนาทีที่แล้วคือน้องเขาสุ่มไปห้ารอบแต่รอบที่ห้าเขาไม่ได้เครดิตคืนนะครับแต่เว็บก็บอกว่าได้เครดิตคืนนะครับหนึ่งชั่วโมงที่แล้วตอบแชทตอบแชทกดสุ่มร้อยครั้ง ไอ ดี หมดตลอด <laughs> หนึ่งชั่วโมงที่แล้วโกงโกงนะครับโกงโกงตอบแชทตอบแชทโอ้มีแต่คนบอกให้ตอบแชทแอดมินไม่ตอบแชทนะครับโกงอ่ะห้าชั่วโมงที่แล้วเอ้าเว็บโกงถ้าแอดเห็นโพสนี้ขอเงินคืนด้วยครับเครดิตไม่เข้าทำไมแอดไม่เอารหัสมาสักทีสุ่มเพชรมันก็ล็อกเกลือหลอกลวงสุ่มไปสุ่มมาเครดิตไม่คืนทักแอดมินก็ไม่ตอบ <laughs> แอดมินอุ้ยด่าแรงมากไม่น่าสุ่มนะเว็บนี้อย่าหาสุ่มเขาแบบนี้หลอกลวงไม่ได้หรอกผมมีหลักฐาน <laughs> เว็บแม่งโกงกูเครดิตหายของก็ไม่ได้อุ้ยด่าแรงมากเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับก็สรุปเว็บของ Grand-Zone นะครับผมก็เป็นเว็บโกงนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเว็บไม่คืนเครดิตนะครับผมคือกดสุ่มไปแล้วสุ่มประมาณหลายๆครั้งนะครับก็เครดิตก็ไม่คืนนะครับผมน้องก็ส่งแชทมาเหมือนกันว่าพี่ผมกดสุ่มแล้วมันบอกว่ามันคืนเครดิตแต่ผมก็ไม่ได้เครดิตคืนก็เอาเป็นว่าเว็บมันโกงนะครับผมอย่าไปหาสุ่มเว็บ Grand-Zone นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีเว็บไหนอีกพี่ก็จะมาแจ้งข่าวดีข่าวร้ายนะครับสำหรับเว็บต่างๆนะครับผมหรือเว็บดังๆหรือเว็บไหนดีๆนะครับพี่เอ็มก็จะแนะนำให้น้องๆนะครับผมแต่ไม่แนะนำเว็บโกงนะเพจพี่ไม่แนะนำเว็บโกงแต่จะมาประจานเว็บโกงที่พวกเว็บโกงทั้งหลาย โอเคครับบ๊ายบายครับทุกคน